ไม่น้อยหน้าใครหรอกของขวัญปีใหม่ที่มาแล้ว
วันนี้จะมา รีวิวแรกพบสบตากับ
มองกล้องด้วยค่ะ
Mini Zero ยี่สิบแปด แล้วก็ อาร์ จี สามห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์
โพสต์บอกชาวบ้าน
สวัสดีค่ะโตเกียวพาซ่าบาย
นี่ขนาดเบื้องต้น
โตเกียวพาซ่าบายปัตตพงสาขาสมุทรปราการนะคะลูกค้าบ่ายนี้นะคะลูกค้าจักรยาน
แล้วแต่ความชอบนะว่าชอบแนวนอนหรือแนวตั้ง
ลูกค้ามากกว่า
อ๋อเขาไม่อยากเขาไม่อยากกินเองเขานั่งเลยรถ
เปิด
พี่เล็กป้อนหน่อยมือโมเน่สกปรก
เบื้องต้นให้ดูแบบ
เล็กป้อนหน่อย
สั้นๆ
โมเน่สกปรกไม่ขี้เกียจเอาข้าวโพดมันช้า แล้วก็คือ
อันนี้ภาพมันก็จะ ดูลื่นกว่า
ในงานนี้
ตอนนี้เรายังไม่เจาะลึกนะ ให้ดูเบื้องต้น
หมดหอมมากราดไปเลยเมื่อวานใส่น้ำจิ้มผิดว่ะเราไม่ได้ใส่เราเอาซีฟู้ดไม่ใส่กระเทียมเจียว
ปิด
แล้วใครต้องยืน
แล้วก็ อันนี้
ตกลงใครกิน
อาร์ จี สามห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์
อร่อย อืมอร่อยอ่ะหกสิบไม่แพงนะหกตัวตัวสิบบาทเหรอ อืม อร่อย
นี่
ต้องไปลองต่อไป อืมยำผลไม้อันนี้คือน้ำที่ราดชื่อร้านทรงเครื่องราดไปเลยค่ะ อุ้ยหอมกะปิ
สบตา
ทรงเครื่องมีลองกอง มีสลัดมีส้มโอ
ดูน่ากิน
เออดูน่ากินหอมอ่ะกุ้งใหญ่มาก นี่ค่ะ
ปึ๊บ
อืมอร่อย